เอ้ยมึงเตะไก่ออกไปดิ
กำลังซื้อลูกบอมอยู่ ซื้อลูก เอาคนบ้า
ไอพี
มาเร็วๆครับมาเร็วๆ
ไอพีมึงอยู่ปะเนี่ย
อยู่
พี่อยู่ไหม
เสียงไอ้พีแม่งโคตรเบาเลย
ได้ยินป่ะ ฮัลโหลได้ยินป่ะฮัลโหลได้ยินป่ะ
แล้วเสียงกูดังไหม
ดังดิเหี้ย
สายโดนเต็มขาเลยสัส
ถ้าเสียงดังเดี๋ยวกูได้ลดเสียงลง
มึงสาดเที่ยอะไรมึงสาดอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เหมือนพีบีนะไอ้สัตว์
ได้ยินกูป่ะ กูเบา
เออเลื่อนขึ้นเอาระเบิดยัดดิ
เอ้ย ชวนกูดิเหี้ย
เออพี่มาละ
มึงอย่าถามมัน
เล่นอะไร
มึงเล่นพวกไก่นี่หว่าใช่ปะวะ ดูยศดิดูยศดิ
แม่งกูเลือดน้อยสุดกูเลือดน้อยสุดเลย
เออครบแล้วเว้ยไอพี่ของมีแคสเหลือปะวะ
จำอะไร
มีเหลือปะ
อะไรเหลือ
เหลือสัก2,000อ่ะ
190,000สัตว์
ไอ้พร้อมยังพร้อมยัง
7K เหลือ190,000 ไอ้สัตว์
โอ้มีคัมภีร์ด้วย
ใครเหลือ190,000วะ
ไอ้เหี้ยพี
แคสนะ
รอ
โอ้ EX เหรอเดี๋ยว ได้
แป๊บนึงแคสที่พีเหลือ190,000เหรอ
เฮ้ยไม่ถึงรอ
โชว์ EX เลยโชว์ EX เลย
เดี๋ยวกูช่วย เดี๋ยวกูช่วยใช้ GP มา
ไม่เป็นไร เหลือกูเหลือ1,000 เองสัตว์
พีมึงส่งไอ้นี่การ์ดไอ้นี่มันดิ
กูจนเหี้ยเหลือ1,000
ไอ้ส่งการ์ดผีล่องหนให้กูดิไอ้พี
อะไรต้องหมด
กดเลยกดเลยสัตว์ให้ส่งก่อน
ส่งการ์ดผีล่องหนให้หน่อยดิ
ไอโอ๊ต
ไอ้โอ๊ตเหลือมึงไงลูกกะลีกดดิ ไป
Let's go
ธนาคาร มาลักจัน
คนละคนละคนละไม่
มึงแรกๆก็เล่นไม่เป็นเหมือนกูอ่ะ
เฮ้ยทำไมพวกมึงเลือดเยอะกันจังวะ
ไปไป
เด้ยิงเป้านิ่งๆอ่ะกดแตกกดอย่างเงี้ยแตกไม่ได้กดรัวกดแตกแตกแตกอย่างนี้ไอ้สัตว์มันถึงจะเป้ามัน
มันไม่อาจยืนอยู่ทั้งวัน ไอคิวมึงถ่ายเปล่าไอคิว
โอ้กดต้องนานแล้วเพื่อน
ถึงจะนิ่ง
เฮ้ย
มึงถ่ายไหมเนี่ย
กูถ่ายต้องนานแล้วเพื่อนตั้งแต่หน้าล็อบบี้นู่น
แน็ก เลือดเท่าไหร่วะ
ไอ้มึงคุณเนี่ยกูมีเยอะแยะไอ้สัตว์
แล้วมึงไม่หวัดดีอ่ะ
อะเลือดมันเท่าไหร่อ่ะ
แล้วมาเร็วหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนไอสัตว์หวัดดีก่อน
ไอ้เหี้ยโดนหัว
มาหวัดดีหวัดดีหวัดดีไอโอ๊ตอะไรอยู่ไหน
แบบนึงกูยังไม่เกิดไอ้สัตว์มา
โอ้ยเหี้ย
<laughs> มาละ
เกิดแล้ว
เกิดแล้ว กูก่อน
สวัสดีครับคุณพีท
คุณพี
เอาพี
จ้า
สวัสดีครับคุณพีวันนี้คุณเตรียมของครบหรือยังครับที่จะมาลงประตูผีฮะ
กูรีวิวให้ดูนะว่าตายไหมครับบอมนี้ ไอพี
เรียบร้อย
อาวุธยังไม่มีเลย
ไอสัตว์ส่งผีล่องหนให้กูด้วย3 วัน
อ๋อ EX ครับ สวัสดีครับคุณแน็ก
เฮ้ยไปเร็ว
ครับผม
วันนี้เรามาลุยประตูผีหนึ่งใช่ไหมระดับยากนะ
ครับผม
มาลุยเลยบู๊เลยสวัสดีครับคุณโอ๊ต
จะ ไปครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินบ่อยนะโอ๊ตนี่
ไอ้ละกาด
ยิงไม่
สวัสดีครับ
เน้นไม่พูดคำหยาบครับผม
ใช่ไม่พูดคำหยาบแต่ พวกคุณนี่ยิงว่าวกันเลยนะเนี่ย
นี่ไม่ใช่ป่าช้านี่ประตูผี
ต่อด้วยครับผมเรือครับอย่าทิ้งผมครับ
มันนี่ยากกว่าเดิม
ยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อม
8 รอบรอบแรกรอบนรกคือ
พี่ครับขอเล่นมาเป็นจีหมู่เลยครับพี่ เออ เอ้ยคิวจ๋า
ไม่จ้า
ไม่เอาก็ได้ไม่เอาแล้วจะถึงแล้ว
<laughs> มีเกาะไหมล่ะก่อนจะใช้
ไม่มีเหรอไอโอ๊ตก็ไม่มี
กูมีสัตว์คืนนี้จะเรียน skill ให้ได้
เอ้าฟังอีก
เฮ้ย เพื่อนมาไอ้สัตว์ เฮ้ยเพื่อนเอ้ยไอพีหลังมึงอ่ะ
ไหนวะ
โอ้
เข้าเลยรีบเข้าไปดิ
ไปลุยเลยลุยเลย
เย้ เรามา
เฮ้ยไอพี
ด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สองผีระเบิดดีกว่า
ถึงด่านที่2แล้วใช่ป่ะเนี่ย โอ้ยคนที่มีบอมหมูนี่ก็ได้เปรียบจุงเลยเนี่ย
เราหมดแล้ว
เอาโอ๊ตมาแลกดิ
ฝั่งนู้น
โอ๊ตเอามาแลก
ยังไม่จบมันยังไม่จบ
ฮัลโหลสวัสดีครับใครเข้ามาครับ
Mega kill. Mega kill. Mega kill. ตั้มดูด่านตั้มดูด่านโอ้
ไม่ตาย
เป็นโค้ชหายตัว
ไม่ตายอะไรวะ
ต้นนิ้วไอ้สัส Mega kill. มากันตรงนี้
เขายิงแล้วยิงต้นงิ้วอ่ะ
ไม่มันบั๊กเฉย
โอ้ยไม่กูยิงก้น
เนี่ยในนรกอ่ะพวกด่านในนรกอ่ะในต้นงิ้ว
ผมยิงรัวผมยิงรัว
เหมือนกูเลย
มันไม่รัวแล้วล่ะมันหมดละ
โอ้ท่านหลานยิงรัวด่านนี้สนุก
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัส ฮะ อะไรเพื่อนกูวะ เฮ้ยไอ้สัตว์กูกระเด็นเลยเหี้ย
เออกูเล่นต่อ
เอา
ไอ้สัตว์เอาEX มาไอ้สัตว์
เฮ้ยมันบั๊กวิ่งมาแต่
เฮ้ยมันเลื่อนรถวะ
รีบยิงไอ้พวกม้ากระเบือกมอยเนี่ย
เดี๋ยวบังได้บ้าง
เก็บนี่ก่อนเก็บปืนยิงไว้เนี่ยเอา มันเป็นนี่แหละก่อนเข้าไปไหน
โอ้ยพี่บังผมอีก
ตั้มดูเอ็กกูเลย
คุณพีครับพีคุณบังคนครับผม
เป็นไงกูก็หลุดเข้ามาเลย
เดี๋ยวมันออกมาจากวงกลมอ่ะ เฮ้ย
ผีเดี๋ยวส่งสายให้เป็นผีตัวใหญ่หน่อยดิ
ให้
ได้ผีตัวใหญ่อะ
ผีตัวใหญ่เหรอใหญ่ไหนวะมันมีสองตัวนะ
ผีที่ถือระเบิดไอ้สัตว์จบปะ
อ๋อ
เขาจะไปเล่นมัมมี่กันต่อ
ไม่โดนไม่เป็นไร
ไอ้กูได้ชิ้นส่วนอะไรไม่รู้เว้ย
อ๋อเป็นชิ้นส่วนของไอผีอ่ะ
ไอ้วิญญาณอ่ะเป็นชิ้นส่วน
วิญญาณ
เอ้ยไหนอ่ะบะหมูอ่ะโอ๊ต
วิญญาณ อะไรบอมหมู
ได้
อะไรคือบอมหมูเอ้ยกูอยู่ส่วนไหนเนี่ย
เออ
โอ้ย
โดนขังเลยซะ
ไอ้ที่หนึ่งนี่มันจะนำฉีกไปไหนเนี่ย
ที่หนึ่งแม่งอัดฉี่เยอะ
เฮ้ย
20,000นี่เหี้ย
โอ้ยขุนที่เก้า สาผีเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเสียเลือด
ว่ากูชอบบนมา
สัตว์จนไถเลยเนี่ย
ได้คะแนนมาก
มา มา
จนมอมจนผีกองกอยแม่งบักตาย
เอาเป็นวะ
เฮ้ยไอ้วัวนี่หว่าไอ้ควายนี่หว่า
ด่าน ด่านสุดท้ายเฮ้ยด่านเนี่ยโหยไม่อยากจะเล่นเลย
เหี้ยม้าก็เบื่อมาแล้วไอ้สัตว์ เอ้ยมึงช่วยกลัวม้าก่อนดีไหม
เหี้ยเอ้ยตา
วิตาย
โอ้โหตายอีกแล้ว
แล้ว โอ้ยพุ่งมาคนเร็วเลย
ตายละ
โอ้ยกระเด็นเลยกู
ไม่จบไม่จบมันยังไม่จบ
เอานี่เลย
อ๋อ เยี่ยมเคยอีเอ็กโปไอ้สัตว์
เฮ้ยเวลาหมดลาขึ้นไปบนนี้เถอะ
กูไม่ได้ยิงอะไรเลยสัส
เสียงคิวนี่โคตรดังเลย
เสียงกูว่าดังป้า
ไอ้แน็กมึงดังเลย
เสียน อุ้ยตายท่าน
ไหนนะยาก
เฮ้ยเดี๋ยวมึงก็ค่อย
อยู่พวกเกียร์กับในนรกอะ
เหี้ยบอมหมูยังไม่ตายว่ะ
เฮ้ยด่านหมาด่านหมา
เป็นด่านใหม่มาตั้งนานแล้ว เนี่ยนรกบอกเนี่ย ขุนที่13เฮ้ยต่อไปขุนที่14แล้ววะ
ยิงเกินแล้ว
เพื่อนกูหมดเลยเนี่ย
คะแนน
ลุยเลยนะลุยลุยลุย
ฮะลุยเลยเหรอ
แต่ใครไม่ส่งผีตัวใหญ่กูเลิกคุยกับแม่งเลย
ฮอนนะฮอนหน่อยจ้า คนเหี้ย
นี่ไว้เดี๋ยวต่อไปกูจะเล่นมัมมี่ต่อ
เฮ้ยถ้ายิงบอสที่ตายก็ชนะเลยใช่ป่ะ
ไปนี่มันลงได้รอบเดียว
ยังไม่ชนะยังมีอีก
ยังมันมีถึง8 รอบอันนี้เพิ่ง14เอง
ไอ้ถ้าง่ายนี่มันชนะแล้วไม่ใช่ถ้าจบบอสเนี่ย
ถ้าง่ายมันชนะไปแล้ว
แล้วถ้านะได้
แม่งเร็วเหี้ยอะไรผีเหี้ยแม่งเร็ว เกิดได้
ได้
3 ครั้งมั้ง4 4 ครั้งทั้งหลายรอบนี้คือกูต้องชุบละ กูต้องชุบเองละไอ้สัส
โอ้โหแม่ง
มีนั่นน่ะ400 กว่าอันนั่นน่ะอยู่ข้างล่างเฮ้ยใครตายไว้เหี้ย
นั่นเอาแค่นี้มาสามเลยสัส
ไอพีชุบให้มึงแล้วไอพี
นะ
พีก็ไปไกลไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยวิ่งช้าเลย เสือกมึงอย่าเสือกไอ้ผีตัวนี้มึงอย่าเสือก เก็บเก็บเก็บ
มา
จะตายแล้วมันอะ
ว่าจะตายก่อน
โอ้ยไอ้สัตว์วิ่งมาแล้วเหรอมึง มาเลย
ว่าว
เก็บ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 
ว่าวอ่ะ
อ๋อ ดอกเดียวจอ
โอ้ยเหี้ยตายเลยนะไอ้ต้องปล่อยไฟเลยเว้ย ยังมีคนเร็วอ่ะ โอ้ ไม่ เอา ไอ้แน็กไปไหนอ่ะ
อ้าว
ไอ้แน็กไปไหนวะไอ้แน็ก
แน็กแน็กหลุดมั้ง
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วมันเข้ามาได้ปะวะ
กูไม่รู้อ่ะเออ
แล้วสามคนจะผ่านวะเนี่ย
ผ่านผ่านผ่าน ก็จะตายแล้วมันอ่ะ
ไม่ตายแล้ว
เอามอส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  น้องไม่ต้องเอามอส โอ้โหยังแม่ปิวก่อน หุ่นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อยู่ควายควายอีกมาควายมาละ
วายมาอีกแล้วเหรอเนี่ย วิ่งมาเลยอ่ะ โอ้ยวิ่งเร็วจัง
ควาย
ช่วยกูดิช่วยกูดิติดมุม โดนหมากัดด่าเลยเฮ้ย เฮ้ย เอาเว้ยสายวิ่งเว้ยสายวิ่งสายวิ่ง
มันบั๊กนะเว้ยมึงวิ่งอย่างเงี้ย
สายวิ่งเลยสัส
บั๊กวิ่งนะเว้ย
วิ่งโคตรเร็วเลยอ่ะ โอ้ผีผีผี คิวบอมหมูนี่คิวอัดแม่งเนี่ย เชี่ยมองยากตายแล้วผีตรงไหน ไอ้นี่มันผีจีนไม่ใช่เหรอวะ
กองกอยกองกอย
ก้อย
ผีจีนนี่หว่า
ก็ใช่ไง ผีกองกอย
เออกูดื่ม
มันต่อไป17แล้วไอ้เหี้ยเขาเร็วเลย การดูด่านคนน่ากลัวดันกันไอ้นรกโมอะไรโมโมโมอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ทันอ่ะนรกอะไรวะ
นรกโคก นรกโคกไงไอ้ที่มันเป็นสากหินน่ะ
อ๋อไอเนี่ยล้อหลุดล้อหมุนเนี่ยนะ
เออ
ไว้ได้ชิ้นส่วนแล้วเว้ย ดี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 เก็บมาเยอะๆไว้หลอมสัตว์เลี้ยงกู
ล้อม
เอ้ย
ครับ
เย็ดแค่เน็ตหลุดไอ้สัตว์เอ้ย
นั่นละ
ไอคิวเน็ตหลุดไอ้นังเน็ตหลุดเหรอ
เออเย็ด
หวยจบเลยไอ้สัตว์พวกกูจะไอ้นี่แล้ว
จน18ละ เดี๋ยว
หวยแล้ว
เอาใหม่ก็ได้มันเล่น
มันเล่นได้กี่รอบมะ
โอ้ยกูกระตุก
เฮ้ย มาแล้วครับ
มาแล้วเว้ยฟัง
เดี๋ยวกูรอดตัวขาวเองเดี๋ยวกูรอดอุ้ยวิ่งช้า เดี๋ยวกูรอดตัวขาว
โอ้ยไอ้เหี้ยกูอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยกูยิงตัวดำก่อน แล้วผีดำหายไปไหนวะ
เดี๋ยวกูรอดตัวขาวให้เดี๋ยวกูรอดตัวขาวให้
แล้วผีดำอ่ะ เอ้ยเอาผีดำเอาผีดำ
ผีดำอ่ะมึงสู้ไปเลยเดี๋ยวกูรอดตัวขาวให้
ไอ้เอาผีดำเอาผีดำเอาผีดำ
มามึงมา
หลังให้ด้วย
ชะตาอุ้ย
ไอ้เหี้ยตัว
ช้า
ยังไง
เฮ้ยเลยบอส
เอ้ยยิงได้ได้อะไรวะ
และไอ้ผู้ชายมันยิงตัวไหนวะเนี่ย
เอ้ยถ้าจบได้อะไรวะ
ผู้ชายสีฟ้ามันอะไรวะเนี่ย
มันช่วยเรายิงไง
ถ้าของพวกมึงแค่ครั้งแรกมันอาจจะได้ของดีเว้ย
ใช่วะ
เดี๋ยวกูรอดตัวขาวให้
เออ
ตอนนี้กูกำลังสู้กับตัวขาวอยู่
กูสู้ตัวน้ำเงินอยู่
เอาให้หลอดเลือดมันเท่ากันก่อนดิคิว
เออเดี๋ยวกูยิงต้อมันเองไม่เป็นไร
เย็ดแหมม
สตาร์ปล่อยคำสั่งค้นหา
กูรู้สึกขนลุกไหม
เฮ้ยเก็บดิเอ็มเก็บวิ่งเร็วดิเก็บวิ่งเร็วดิ
ยาน
ไหนวะ
โอ้ไว้วิ่งเร็วเก็บดิเก็บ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 
เก็ บวิ่งเร็วด้วยเอ้ย
เก็บเก็บ
เอออย่างนั้นละ
โอ้โหน็อกเลยกู
ติดอะไรวะ
อุ้ย
โอ้ยกระตุกเลยวะ
อุ้ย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 
เฮ้ยพวกมึงอาจจะดูไอ้นี่ป่ะเพื่อนเทียโรงเรียนสอนป่ะ
เอาให้เร็วดิเอา
กันหลังยิงหลังให้กูด้วยดิแบบเอ้ย
โดนควันพิษแม่ง
วิ่งให้ติดไม้แบบ
คิวไอ้เหี้ยรีบข้ามเนี่ยเหี้ยกูจบมาแล้วเนี่ย
รีบ รีบรีบฆ่าตัวดำดิเร็วๆล่อมันนี่อยู่ เออ
ยังไง
นั่นไง
โอ้ยติดฝืดเลย
มันลดเท่าไหร่อ่ะไอตัวดำมันเวลายิงแล้วมันลดเท่าไหร่
เฮ้ยทำไมมันยิงไม่เข้าวะ เฮ้ยทำไมตัวดำยิงไม่เข้าวะ
รถทีสีฟ้า
ตัวดำมันจะอึดกว่าตัวขาวไง
เนี่ยยิงไม่เข้าอ่ะไอ้เหี้ย
ยิงไม่ค่อยเข้าใช่ไหม อุ้ยชะตา
เออเนี่ยมันเนี่ยโดนทีสี่นัดเนี่ยมันไม่เข้าอ่ะนัดหนึ่งอ่ะ
ของกู 54แล้วนี่ เออ อุ้ยชะตามาอีกแล้วแม่ง เอาเร็วๆรีบๆยิง
มึงอย่าเพิ่งรอนก่อนมึงอย่าเพิ่งไปยิงหมดดิไอ้เหี้ยตัวดำมันถึกไอ้สัตว์ยิงไม่เข้าเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
ชนะไรสัตว์
เอาจนกูบักเลย ชนะละ แป๊บเดียว
ชนะแล้วเหรอ
เออ
เออ
จบ part นะจบ part เดี๋ยวมาต่อ part 2นะเอ้ย part ที่เท่าไหร่วะ part ที่6
ไอ้เหี้ยตายทั้ง10ตัว
ยามองยาแม่งเอามาแบ่งกันทาทาปุ๊บหายปั๊บตะกะมาหายปวดตาหนวดไหนงอตะกะดอหายกดตาตดหอมดีตากีเหลืองอ้อยยามองยาแม่งเอามาแบ่งกันทาทาปุ๊บหายปั๊บตะกะมาหายปวดตาหนวดไหน